ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยค่ะในการเพิ่มไลค์ให้กับเรา ดังนั้นนะคะก็คือมั่นใจได้เลยว่างานที่ได้ไปเนี่ยมีคุณภาพอย่างแน่นอน แถมร้านนี้นะคะยังเป็นร้านค้าอันดับหนึ่งที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มค่ะ มีทั้ง IG Facebook YouTube Twitter Trade Lazada Shopee นะคะ มีครบเลย Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีปั้มไลค์แฟนเพจค่ะ หรือว่าการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook นั่นเอง วิธีนี้นะคะเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook ค่ะในการเพิ่มไลค์ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านเลย ส่วนขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนค่ะ
เริ่มจากเข้าโปรแกรม LINE นะคะ พิมพ์ @followmk ค่ะ ก็จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็เริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลย ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะจะมีให้บริการ 2 แบบค่ะ แบบแรกก็จะเป็นแบบไลค์คนไทย แบบที่ 2 ก็คือไลค์คนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาปั๊มไลค์แฟนเพจแบบคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 50 ไลค์ค่ะ สูงสุดก็คือ 5,000 ไลค์ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ การปั๊มไลค์แฟนเพจนะคะ ปลอดภัยค่ะ เนื่องจากไม่ใช้รหัสผ่าน แถมแอดมินนะคะยังการันตีค่ะว่ายอดขึ้นเร็วแน่นอน ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการที่ 100 ไลค์ค่ะ เลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะ เป็น QR code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง พอเราโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็แจ้งสลิปให้แอดมินแบบนี้เลยค่ะ เขาจะเริ่มงานให้เราเลยทันทีโดยที่ไม่มีรอคิว โอนเงินเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราไปเปิดหน้าเพจ Facebook ของเราขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดจุด 3 จุดขวามือเลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ เลื่อนหน้าจอลงด้านล่างสุด กดคำว่าแชร์โปรไฟล์ค่ะ กดคำว่า Copy Link ค่ะ จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ไปวางในแชทให้แอดมินแบบนี้เลย ก่อนปั๊มไลค์นะคะแอดมินจะสรุปยอดเก่าก่อน ยอดเดิมของอุ้มนะคะคือ 6,156 ไลค์แฟนเพจค่ะ และนี่ก็คือยอดเริ่มของเรานะคะ เราก็refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าจำนวนไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ จากเดิมนะคะ 6,156 ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 6,312 สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงนะคะ ไม่ขายฝันแน่นอน ใครสนใจก็แอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั้มไลค์แฟนเพจจากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนคนกดไลค์เพจของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงค่ะ แล้วก็จากที่จับเวลานะคะ 1 นาที ยอดไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะร้านนี้ยังเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยหากใครสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk รายละเอียดนะคะตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ